ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปนี้มาพบกับครูแบงค์เช่นเคยนะครับ กับรายวิชาดนตรีนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาขึ้นในหัวข้อ องค์ประกอบดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ <coughs> หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ ครูจะแบ่ง การสอนออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ ก็คือนะครับ องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้าน ลักษณะของดนตรีพื้นบ้าน และสุดท้ายนะครับ องค์ประกอบของดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันใน เรื่องขององค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านก่อนนะครับ <coughs> ก็คือดนตรีพื้นบ้านนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนในท้องถิ่นนะครับ ซึ่งได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นเพื่อให้คนในท้องถิ่นนะครับ ได้ เล่น เพื่อเกิดความสนุกสนานผ่อนคลายนะครับ และยังเป็นการสร้างความสามัคคีให้กับคนในท้องถิ่นด้วยนะครับ ดนตรีพื้นบ้านของไทยนะครับ แบ่งออกเป็น 4 ภูมิภาคนะครับ ซึ่งมีลักษณะ มีความแตกต่างกันในแต่ละวัฒนธรรมนะครับ ก็จะมี เหนือกลางอีสานใต้นะครับ แต่ละวัฒนธรรมก็จะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ดังนั้นนะครับพวกเราจึง ควรที่จะศึกษานะครับองค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านต่างๆ เพื่อให้เกิดความ เข้าใจถึงลักษณะของดนตรีนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ในภูมิภาคต่างๆด้วยนะครับ องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านนะครับ ประกอบไปด้วย จังหวะ ทำนอง การประสานเสียง สีสันของเสียง แล้วก็คีตลักษณ์นะครับ ในส่วนของจังหวะนะครับ จังหวะ เราเรียนผ่านมาแล้วนะครับ ในเรื่องของจังหวะทำนองการประสานเสียงสีสันของเสียง แล้วก็คีตลักษณ์นะครับ จังหวะก็คือนะครับ ความช้าเร็วของบทเพลงนะครับ ซึ่งประกอบอยู่ในเพลงนะครับทำให้บทเพลงนั้น มีความแตกต่างกัน มีจังหวะที่แตกต่างกันนะครับ บางเพลงอาจจะมีจังหวะที่ เร็ว บางเพลงอาจจะมีจังหวะที่ช้า บางเพลงอาจจะมีจังหวะแบบปานกลางพอดีนะครับ นั่นก็คือจังหวะนะครับก็คือความช้าความเร็วของบทเพลงนั่นเองนะครับ ต่อไปทำนองนะครับ <coughs> ทำนองก็คือ เสียงที่มันเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ มีความสูงต่ำของตัวโน้ตแต่ละโน้ตนะครับเป็น มีความสูงต่ำของโน้ตแต่ละโน้ตนะครับ มีน้ำหนัก เบา แล้วก็หนักนะครับ บทเพลงแต่ละบทเพลงนะครับก็จะมีทำนองที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่จะทำให้ ผู้ฟังเพลงนะ สามารถจดจำบทเพลงนั้นได้นะครับนี่ก็คือทำนองนะครับ ต่อไปการประสานเสียงนะครับก็คือการนำตัวโน้ตนะครับมาเรียบเรียง เป็นรูปแบบต่างๆนะครับมีการร้องในรูปแบบต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การประสานเสียงในรูปแบบของคอร์ด นะครับ นักเรียนก็จะเคยได้ยินคำว่าคอร์ดนะครับเพลงทุกเพลงก็จะมีคอร์ดใช่ไหมครับ ในคอร์ดนั้นก็จะมีตัวโน้ตนะครับ แล้วแต่ตัวโน้ตนะครับในคอร์ดส่วนมากก็จะมี3โน้ตขึ้นไปนะครับ ตัวโน้ตในคอร์ดนั้นก็จะมีตัวโน้ต เขาก็จะเอาตัวโน้ตในคอร์ดนั้น มาทำเป็นเสียงประสาน หรือว่ามาทำเป็นรูปแบบของขั้นคู่เสียง คนร้องก็จะร้องคนหนึ่งก็จะร้องเสียงสูงคนหนึ่งก็จะร้องเสียง กลางคนหนึ่งก็จะร้องเสียงต่ำอันนี้อธิบายให้ฟังได้ง่ายๆนะครับครูก็จะไม่เจาะเข้าใน เนื้อหาลึกเกินไปนี่ก็คือ ความหมายของการประสานเสียง เราจะเรียน ในเรื่องถัดไปนะครับในเรื่องที่มันลึกขึ้นนะครับต่อไปนะครับ <coughs> นั่นก็คือรูปแบบของการประสานเสียงนะครับ เอาเสียงหลายๆเสียงมารวมกันนะครับ ต่อไปนะครับข้อ4สีสันของเสียงนะครับเป็นยังไงนะครับก็คือ คุณลักษณะเฉพาะของแหล่งกำเนิดเสียง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ พิณนะครับ พิณก็จะมีเสียง ที่เป็นเอกลักษณ์แคนเงี้ยครับ พิณกับแคนเป็นเครื่องดนตรีของภาคอีสาน นะครับแคนก็จะมีลักษณะ แหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดเสียงโดยการเป่า พิณก็จะกำเนิดเสียงโดยการดีดเงี้ย นะครับนี่ก็คือสีสันของเสียงก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ทำให้เสียง การบรรเลงดนตรีมีลักษณะที่แตกต่างกัน หรือว่าลักษณะเสียงร้องก็จะมีความแตกต่างกัน เมื่อเรานำมารวมกันแล้วนะครับ ก็จะเกิดความไพเราะนะครับ เกิดสีสันของเสียงที่มันกว้างขึ้นนะครับ เกิดสีสันของเสียงที่มัน มีความสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็คือสีสันของเสียงนะครับ ต่อไป คีตลักษณ์นะครับ คีตลักษณ์คืออะไรนะครับ คีตลักษณ์นั้นก็คือรูปแบบของบทเพลงนะครับ เป็นการรวบรวมเอาจังหวะ เอาทำนอง การประสานเสียงและสีสันของเสียง มารวบรวมให้มันเป็นรูปแบบ ให้มันเป็นไปในทาง ทิศเดียวกัน ทำให้เพลงมีลักษณะรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ รูปแบบของ ABA นะครับ ก็คือ ABA คืออะไรนะครับ ABA ก็คือ ร้องท่อน A และท่อน B และร้องซ้ำท่อน A อีกครั้งนะครับ นี่ก็คือคีตลักษณ์ของบทเพลงนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรมท้ายคลิปนะครับ ครูก็จะให้นักเรียนนะครับ ได้ทำกิจกรรม ลงใน กระดาษ A4 หรือว่าใส่กระดาษรายงานก็ได้นะครับ ให้อธิบายเกี่ยวกับ ความหมายของ องค์ประกอบของดนตรีที่ครูจะให้ต่อไปนี้นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 5 ข้อนะครับ มีอยู่ด้วยกัน ตามนี้เลยนะครับ ให้นักเรียนเขียนลงในกระดาษ A4 นะครับ หรือว่ากระดาษรายงานแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ตกแต่งให้สวยงามแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ เวลาเราถ่ายรูปนะครับ ถ่ายคู่กับ ใบงานของตัวเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาถ่ายรูปนะครับ ให้เรียนถ่ายนะครับ แบบนี้นะครับ เหมือนเพื่อนๆถ่ายนะครับ หรือว่าถ่ายเหมือน นายกุหลาบก็ได้นะครับ ถ่ายเหมือน พลอยก็ได้นะครับ ถ่ายแล้วก็เซลฟี่มาแบบนี้นะครับ นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ พบกัน ในเรื่องต่อไปในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ